ตอนสถานีผลิตพลังงานชุมชน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล <coughs> มื้อนี้เป็นวันมงคล คอยก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับลูกน้อยลูกชายของนายน้อยและนางนาเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆจะมาซอยพัฒนาชุมชนอีสานบ้านเฮาของเฮาให้มีความเจริญเจริญเจริญเอาพวกเฮา
ใช่
ชัยโย
โย ใช่โย
ชัยโย
ใช่โย
ยังบ่หมดเด้อครับยังบ่หมด โอกาสนี้กระผมขอต้อนรับคุณอนุฮักษ์แขกผู้มีเกียรติที่มื้อนี้จะมาเว้าถึงโครงการดีๆที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานตั้งใจจะมาพัฒนาให้ชุมชนของเฮาที่มีผลิตผลทางการเกษตรมากหลายให้เป็นสถานีผลิตพลังงานชุมชนด้วยการเอาของเหลือใช้มาผลิตเป็นไฟฟ้าสร้างรายได้ให้พวกเฮาเพิ่มขึ้นซอยให้ชาวอีสานบ้านเฮารวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น เอามาโลดชัยโยกันอีกสักรอบเด้อชัยโย ชัยโย ชัยโย
แล้วโครงการสถานีผลิตพลังงานชุมชนเนี่ยมันคืออีหยังล่ะผู้ใหญ่
โอ้คอยก็บ่ฮู้ดอกก็เว้าตามเพิ่นมางั้นให้นายน้อยกับคุณอนุฮักษ์เข้ามาตอบแทนกันแล้วกันเด้อ
ม่วนซื่นครับม่วนซื่นครับพี่น้องอย่าเพิ่งทำหน้างงนะครับอันว่าสถานีผลิตพลังงานซุมส้นนั้นภาษาปากีสเขาเรียกกันว่า Distributed Green Generation หรือเว้าซื่อๆว่าโครงการที่จะพัฒนาให้ชุมชนของหมู่เฮามีส่วนร่วมในการผลิตและมีการใช้พลังงานทดแทนอย่างครบวงจร งานนี้เป็นเรื่องใหม่มากๆเลยครับพี่น้อง กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือที่เรียกย่อๆว่าพอพอเนี่ย เพิ่นมีแนวคิดให้ซุมซนของหมู่เฮาร่วมตัวกันสร้างพลังงานทดแทนขึ้นเพื่อใช้ในซุมซนของตัวเองส่วนพลังงานที่เหลือก็นำไปขายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและซุมซน
แล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดกันล่ะครับ
นั่นสิแล้วหมู่เฮาต้องเฮ็ดจังไดล่ะนี่ ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยพี่น้องครับก็อย่างบ้านเรามีพวกเศษของเหลือทิ้งจากพืชมากมายหรือที่ทางการเรียกว่าชีวมวลน่ะเช่นพวกเหง้ามันแกลบเศษอ้อยเยอะก็นำมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าไว้ใช้ในชุมชนและถ้าผลิตไฟฟ้าเหลือใช้ก็ยังสามารถส่งไปขายให้กับการไฟฟ้าได้อีกด้วยโดยที่พวกเราไม่จำเป็นต้องลงทุนเองทั้งหมดก็ได้เพราะพอพอเขาช่วยหาพันธมิตรภาคเอกชนที่ใจดีมาช่วยพวกเราลงทุนแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้เรื่องเพราะยังไงพอพอเขาก็ช่วยเราเรื่ององค์ความรู้ต่างๆอยู่แล้ว และในอนาคตก็ยังมีพลังงานชีวมวลรูปแบบใหม่ ได้แก่การปลูกหญ้าโตเร็ว อย่างเช่นหญ้าเนเปีย หรือต้นยูคาลิปตัส ก็สามารถนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้คือกัน เป็นอีกทางเลือกในการจัดหาวัตถุดิบให้เพียงพอป้อนโรงไฟฟ้าชีวมวลของซุ่มซนในระยะยาวได้อีกนะครับ รวมทั้งพลังงานหมุนเวียนอื่นๆ เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ ลม น้ำ หากซุมซนไหนมีศักยภาพก็ทำได้นะครับ เพราะถ้าเราผลิตกระแสไฟฟ้าได้มาก เราก็จะขายไฟฟ้าให้การไฟฟ้าได้มาก เงินก็จะเข้ามาในชุมชนได้มากเช่นกัน แม่นแล้ว แต่เรื่องสถานีผลิตพลังงานซุมซนเนี่ย ก็บ่ต้องรีบร้อน เพราะตอนนี้พอพ่อเขากำลังหารูปแบบที่เหมาะสมให้กับพวกหมู่เฮาอยู่ แต่ยังไงก็เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เกิดโครงการแล้ว ผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็หนีไม่พ้นพวกเฮานั่นแหละ เพราะนอกจากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นในชุมชนแล้วนะ ก็ถือเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพอีกด้วย อีกหน่อยลูกหลานของเราก็ไม่ต้องกระเสือกกระสนไปทำงานในเมืองหลวงกันอีกแล้ว จริงไหมนายหน่อย ว้า จังสี่คอยก็อดแอวสาวในเมืองกรุงจริงๆสิ เบิดกันว่าจะจีบผู้สาวในกรุงเทพซะหน่อย <laughs>
โอ้โห
แต่ถ้าผู้ใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือยังงงๆอยู่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็สามารถสอบถามได้ที่พอพอได้เลยนะ หรือจะเข้าไปดูข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ
ฮะโอ้ยหมู่เฮาฉลองกันต่อโลด
เย้